สวัสดีครับ มาพบกับผมอ.กรกวีปันเลข ทางช่อง YouTube แนวทางเสี่ยงโชค รัฐบาลงวด ประจำวันที่ 16 กันยานะครับ ก็มาดูครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ผมก็ได้ คิด คำนวณจากสูตรมาแล้ว คัดตัวเลขมา จะเขียนให้ เพื่อนๆ FC ได้ดูนะครับว่า มีตัวไหนบ้าง วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 พรุ่งนี้ 15เหลืออีกแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ วันแห่งรอคอยของ ผู้ที่ชื่นชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ก็มีถูกบ้างมี ผิดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาของการคิดคำนวณนะครับแต่ละอาจารย์มัน ก็มีเข้ามี หลุด มีถูกมีผิด แต่ก็ ถ้าไม่คำนวณมันก็ไม่มีหลักเกณฑ์นะครับก็มาดูนะครับ สูตรของผมที่คัดมาให้ก็มีดังนี้ ปันเลข เป็นแนวทางงวดวันที่ 16 นะครับเพื่อนๆ เดือน 9นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอเค ตัวเลขที่ผมคิดคำนวณคัดมา สูตรอ.กรกวีนะครับ ปันเลขนะครับ ชื่อก็บอกไว้แล้วว่าแบ่งปันโชคให้ FC ตัวที่หนึ่ง 5 4 5 3 3 0 3 7 5 7 5 8 8 1 และ 70 ตัวเลขอาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่ก็ เป็นตัวเลขที่ สวยงาม คัดมา8 ชุด 8 ชุดด้วยกันนะครับ และผมก็จะ เน้นให้ เพื่อนๆอีกเช่นเคยครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับเพื่อนๆจะเน้นให้อีกเช่นเคย เพื่อนๆชอบตัวไหนก็ คัดเอานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ทุนน้อยงบน้อย ก็คัดเอาเลือกเอาชอบตัวไหนก็ ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งนะครับคำเตือนนะครับไม่ได้สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เป็นการแบ่งปัน อ.กรกวีปันเลขปันโชคให้ ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งนะครับ และผมก็จะเน้นให้เพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับผมคิดวิเคราะห์แล้วนะครับ ที่ผมชื่นชอบ เอาหมึกแดง ชื่นชอบสุดๆนะครับ นี่ครับเพื่อนๆวงกลมให้แล้วครับ รีบไปจัดไปซื้อเลยนะครับ
ถ้าเจ้าสบายใจแล้ว อยากจะตามเอื้อยออกมา
งวดนี้ ชอบ5 4ครับ ชอบ5กับ4ครับก็เลย เน้นให้5 4 5 3 5 3ตัวรองนะครับ5 3 5 3ตัวรอง ที่เหลือก็ เบาๆที่เหลือก็ เป็นตัวเลือกนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ตัวรองและตัวเน้น ตัวเน้นนี่ อัดได้อัด ตัวอัด เป็นการชื่นชอบ เฉพาะอ.กรกวีปันเลขนะครับ มาทบทวนกันนะครับเพื่อนๆ ตัวเน้น54ตัวรอง53และที่เหลือ30 37 57 58 81 70นี่ฮะ สวยทุกตัวเลขเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น57 58 70นี่สวยนะครับ แต่ผมเน้นให้54ครับเพื่อนๆ54 54เป็นการชอบ เป็นพิเศษ ครับสุดท้ายนี้ก็ ขอให้ ได้โชคด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ได้โชคด้วยกันนะครับ นี่เลยครับมาดู จะหาว่าผมโม้ ผมก็ไปได้ ลอตเตอรี่มาละ นี่ครับเพื่อนๆ อ้าวแคปไปดูเลยครับเพื่อนๆแคปไปดูเลย แคปไปดูเลยครับ ขอให้ร่ำรวย ไปด้วยกันนะครับหวยออกวันอังคารครับหวยออกวันอังคาร